สวัสดีครับวชิระธรรมศรีธานะครับ วันนี้เดินทางมานะครับ ข้าวนาปรังนะครับ ซึ่งงดงามมากๆเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ได้สอบถามได้รู้จักเจ้าของข้าวนาปรังว่าท่านทำอย่างไรปีนี้ทำไมข้าวนาปรังของท่านมีแต่เมล็ดมีแต่รวงขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
ท่านไหนเนาะเป็นเจ้าของนาปรัง คุณพ่อเนาะ
ครับพ่อครับ
คุณพ่อชื่ออะไรเอ่ยครับ
บรรเลงครับ
คุณพ่อบรรเลงเนาะ
ครับ
คุณพ่อบรรเลงรู้จักผลิตภัณฑ์บริษัท พี เอส เค สองศูนย์ห้า จากใครครับ คุณพ่อครับ
จากผู้ใหญ่สะทองครับสุทินครับ
อ๋อ ผู้นำนะครับ จังหวัดนครราชสีมาอำเภอคอนบุรีของเรานะครับท่านผู้ใหญ่สายทองแล้วก็คุณพี่สุทินนะครับเนี่ยเขามาแนะนำอะไรให้ใช้สินค้าครับพ่อเขามาแนะนำตัวไหนให้ใช้กับข้าวก่อน
อ่า ให้ใช่สามตัวนี่ก่อนครับ
สามตัว
กับปุ๋ยนี่นะครับ
กับตัวชนิดเม็ดด้วย
ครับ
อ่าพ่อครับวิธีการใช้ข้าวนาปรังของพ่อปีนี้เป็นครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมเป็นยังไงบ้างครับทดลองตอนแรกเชื่อใจไหม
อ่า ก็เสียใจพอ พอหวานแล้วก็ก็ฉีดน้ำมันต์แล้วมันเขียวก็
อ่า
พอใจเลย
คือหลังจากที่หว่านเสร็จปุ๊บนะครับได้ระยะเวลากี่วันพ่อฉีดฮอร์โมน
ประมาณยี่สิบวัน
ประมาณยี่สิบวันตอนนั้นมีฝนไหมพ่อมีน้ำไหม
ไม่มี
ไม่มีแห้งกิ๊กเลยใช่ไหมพอมาฉีดฮอร์โมนแล้วมันรู้สึกว่ามันเขียว
แห้ง เขียวขึ้น
ก็เลยมั่นใจ
อ่า
นะครับ หลังจากที่ใช้แล้วนี่พ่อรู้สึกประทับใจไหม
ประทับใจครับ
ประทับใจเนาะพ่อเนาะปีนี้พ่อฉีดไปกี่ครั้ง
อ่า สองข้างครับ
สองครั้ง
อ่า
นะฮะฉีดสองครั้งนะครับทุกท่านครับแล้ววิธีการใช้การฉีดนี่พ่อผสมแบบไหนครับพ่อ
ผสมตัวสามตัวนี่ครั้งแรกครั้งแรกอ่า
สามตัวรวมเข้าด้วยกันครั้งแรกอ่าครั้งที่สองแล้วพ่อ
อ่าครั้งที่สองมันไม่สมแต่ตัวนี้ตัวเดียว
ใส่ตัวนี้ตัวเดียวตัว My Power Head นะครับตัวเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลเพิ่มขนาดเพิ่มความใหญ่ตัวนี้ด้วยเลย
ครับ ครับ อ่า
อ่าโอเคนะครับแล้วปีนี้ก่อนที่จะมาใช้สินค้าบริษัท พี เอส เค พ่อเคยได้แบบนี้ไหม
ไม่ไม่เคยได้หรอกครับ
เอาตรงๆเลยนะ
ครับ
ไม่เคยได้แบบนี้เลย
ไม่เคยได้นะ
ปีนี้ที่ใช้สินค้ามันได้แตกต่างจากปีที่แล้วยังไงพ่อ
ก็มันงามรวงมันใหญ่ดีกว่ากัน
รวงมันใจดี
ครับ
มันงามแล้วก็รวงมันเยอะใช่ไหม
ครับ
อ่าถือว่าเป็นสินค้าที่ใช้แล้วได้ผลกับคุณพ่อมากๆเลย
ได้ผลนะ
ปีนี้จะใส่ครบเซตนี้ไหม
ใส่ไปครับ
ใส่ครบเซตเดี๋ยวผมมีวิธีการบอกอย่างหนึ่งตอนนี้บริษัทนะครับนำสามตัวนี้นะครับ My Plant หนึ่ง สอง สามเข้ามาไว้ในขวดเดียวนี้นะฮะก็คือ
ครับ
My Super Plant วันนี้ปีนี้พ่อซื้อไว้แล้ว
ครับ ซื้อไปแล้ว
ปีนี้จะจัดให้เต็มๆเลยใช่ไหมว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสารนำพานะครับสารจับใบไม้
อ่าใช่
Power Fat ของบริษัท พี เอส เค นะครับใช้รวมกันทั้งสามตัวนี้อยากให้คุณพ่อนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหน่อย ใช้สินค้าของบริษัท พี เอส เค เป็นยังไง อ่า
ถ้าใครเห็นตัวตัวอย่างแล้วรีบนำมาซื้อเลยเด้อ
ครับผมได้ผลผลิตดีเอาท่านผู้ใหญ่ครับฝากนิดนึงครับกับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
อ่า
ค่ะ ถ้าถ้าอยากจะได้อย่างพี่เล็งเรานะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เรา ลดต้นทุนนะคะแต่ว่าผลผลิตที่ได้คุ้มค่าเลยค่ะ แล้วเราเป็นคนแนะนำดีใจที่
ดีใจด้วย
ผลผลิตออกมาอย่างนี้
โอ้โหชื่นใจเอาพี่สุทินครับฝากนิดนึงครับสำหรับ
ครับก็ดีใจนะครับที่พี่บรรเลงนะครับได้นำมาใช้แล้วได้เกิดผลจริง
ครับ
ๆนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานั้นนะครับ เป็น เป็นสารที่ไม่ไม่ใช่สารเคมีนะครับเป็นเป็น
ครับผม
อินทรีย์
อินทรีย์ทั้งหมดนะครับ
ที่
ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์นะครับ อันนี้ลดต้นทุนได้ด้วยนะครับ
โอเค โอเคนะครับทุกท่านครับถ้าท่านต้องการสินค้าบริษัท พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า จำกัดนะครับสามารถสอบถาม ตัวแทนได้ทั่วประเทศและก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ center จังหวัดนครราชสีมาและก็ผู้นำอำเภอคอนบุรีเพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอฝากทุกท่านเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ทุกท่านครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ ว้าวนะครับ